เพื่อนๆเหล่าตัวแทนยมทูตทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Red Comet นะครับผมสนับสนุนโดยร้านเติมเกมราคาถูกนะครับแนะนำร้าน Stella Gold Plus นะครับผมราคาถูกสะดวกปลอดภัยนะครับได้รับการจดทะเบียนร้านค้าถูกต้องตามกฎหมายแล้วนั่นเองนะครับผมดังนั้น ไอ ดี ของเราเนี่ยปลอดภัยแน่นอนนะครับถ้าเกิดใครไม่รู้ว่าจะติดต่อกับทางร้านยังไงก็สแกน คิว อาร์ Code แบบนี้ไปได้เลยนะครับผมกดลิงก์เข้าไปถึงแอดมินแน่นอนนะครับผมเอาละครับวันนี้นะครับก็จะมีในส่วนของอ่า arena มา reset ไปเมื่อวานนะครับก็วันนี้ก็จะถึงกิจกรรม Red Comet พบปะประชาชน <laughs> รอบรอบสองนะครับผมรอบสองอ่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าในส่วนของ arena ตอนนี้ของผมอยู่อันดับสามสิบหกนะครับอ่าศึกแย่งชิงเคมปาจิโอ้อยู่อันดับห้าเลยเนี่ยแต่ว่าผมไม่ได้ วันนี้ไม่ได้เข้าเลยนะผมเล่นแต่บีเบรฟโซ <laughs> อ่าโอเคเดี๋ยวลองดูว่าคุณไรยันนะคุณไรยันเนี่ยผมจะเอาอะไรไปตีดีเนี่ยคุณไรยันเนี่ยอ่าเอาคุณอ่าเอาตัวมุงเงสึผมไปจะรอดไหมเนี่ย <laughs> อ่าเอาอันนี้ไปแล้วกันนะดูซันเอาซันไปสู้ ซึ่งอ่ามัตสึโมโตะเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะเดี๋ยวผม ไปดูในส่วนนี้ก่อนแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวผมพาไปตี arena นะครับผม อ่าวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเคมปาจิกับ arena สองอย่างนะครับผมแล้วก็ ตอนสุดท้ายเนี่ย วันนี้เป็นวันเกิดของเฮียหมานะครับผมก็เดี๋ยวจะพาอ่าอะไรนะ มีมี โค้ดมีโค้ดเออ <laughs> คิด สมองไม่แล่นนะครับลุ้นลุ้นประยุทธ์อยู่ <laughs> โอเคขึ้นมาอันดับสองแล้วเดี๋ยวไปเจอคุณเซอร์คุณเซอร์ที่หนึ่งนะครับอ่าซึ่งคุณเซอร์เนี่ยโยรุอิจิผมก็จะเอาโยรุอิจิไปเตะเลย <laughs> หนามยอกต้องเอาหนามบ่งนะครับผม โอ้คุณเซอร์ speed ขึ้นมาสองสามหกแล้วนะครับผม ขึ้นมาไวมากๆ อ่าโอเคครับผมก็อ่าขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวรอคุณเซอร์น่าจะมาตบผมลงอีกแน่ๆเลย โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอ่า arena กันดีกว่านะครับผมอ่าวันนี้ arena ของผมอยู่อันดับสามสิบหกนะครับเดี๋ยวเราจะมาตี arena กันนะครับซึ่งคุณเซอร์เขาขึ้นไปที่หนึ่งกันเรียบร้อยนะครับสามเซอร์เหมือนผมเป็นส่วนเกินของเขาจริงเลยในเซิร์ฟนี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาตีกันดีกว่านะครับผม อ่า refresh ก่อน refresh ก่อนเดี๋ยวจะไปเจอคุณเซอร์นะครับผมอ่ามีคุณเอ็กซิลอนนะครับผมคุณโพสนะครับแล้วก็คุณซาโนไอโกะนะครับซึ่งอ่าคุณซาโนไอโกะเนี่ย อ่าน่าจะ พลังกดวิญญาณเยอะนะครับก็จะขอไปตีก่อนละกันนะ อ่าตัวละคร เบื้องต้นของผมอย่างที่ผมเคยบอกนะครับเดี๋ยวตัวละครผมก็จะเปลี่ยนนะครับเป็นอันนี้จะเป็นโซเกโนะคาตาวารินะครับแล้วก็ อ่าอันนี้น่าจะเป็นกาเทนโคคัตสึนะครับส่วนงินเนี่ยจะเป็นตัวของอ่ามุรามาสะนะครับผมหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะส่วนอ่าสามตัวนี้ผมยังไม่แน่ใจว่าผมจะเอาตัวอะไรนะแต่ว่ายังเล่นสาย speed เหมือนเดิมนะครับเพราะถ้าเกิดมุรามาสะมาเนี่ยมันคือสาย speed นะครับมันไม่ใช่สายถึกนะฮะ โอเคถ้างั้นเราก็จะไปเริ่มกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับคุณไอโกะก็จะเปิดเป็นอ่าหอเต่านะครับเป็นของชิรายุกินะครับผมอ่าซึ่งเวลเนี้ยอ่าเวลสิบหกนะครับยังไม่เต็มนะ ก็เด้งเลือดยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผม แต่ของผมเนี่ยอ่าหอเสือหอเสือน่าจะเวลสิบหกอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ก็ยังไม่ตัน อ่าที่ที่ผมพูดพูดไปเมื่อวานนะครับว่าทำไมผมถึงเอาเอามุรามาสะไว้ด้านหน้านะครับผม ผมคิดออกแล้ว <laughs> ผมคิดออกแล้วเพราะว่ามุรามาสะเนี่ยอ่าถ้าเกิดมันอยู่หลังเนี่ย มันจะอ่าไม่แรงเอ้ยมันจะแรงใช่ไหมแต่ว่าอ่างินอยู่หน้าเนี่ยมันพอมันดูดเสร็จปุ๊บมันก็จะให้ให้กับตัวนี้ อ่าเอางั้นผมเอางินมาไว้หน้าดีกว่าเนาะแล้วก็เอามุรามาสะเนี่ย ไว้ข้างหลังนะครับเพราะ damage ของมุรามาสะมันค่อนข้างจะเยอะกว่านะครับ ไปเดี๋ยวลองดูกัน แต่ตัวของอิจิโกะไว้เนี่ยผมเล่นเป็นสายสถานะนะครับก็เลยเอาไว้ตัวสุดท้ายนะครับ อ่าผมเอาไปตัดฟูรี่นะครับ ใส่ใส่เป็นในส่วนของโซฮานาทาโร่นะครับ โอ้ก็อ่าคริ คริไม่ค่อย ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เลยนะฮะ อ่าต่อไปคุณไรยันนะครับไรยัน อ่าคุณไรยันก็เปิดเป็นหอมังกรนะครับเป็นในส่วนของอ่าเทนสะซันเงสึนะครับ อ่าเวลยี่สิบเลยนะครับผมอ่าสองรอบแรกนะครับพันธมิตรได้รับ damage ลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม อ่าหอมังกรตึงๆตึงๆนะครับผม ดูซิว่าซันผมจะปาดได้ไหมขนาดลด damage ไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นี่ถ้าเกิดมีชิรายุกิเนี่ยก็จะไปเตะชิรายุกิแน่ๆเลยเนี่ย โอ้โหนี่เจ๊ผมเตะแฮตทริกแล้วสามครั้งโอ้สี่ครั้ง <laughs> น้ำตาจะไหล อ่าก็ ใช้ได้อยู่นะครับก็ damage ก็ก็ drop ไปเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าอ่าด้วยจาก soul ของหอนะครับผม อ่าคุณเซอร์คุณเซอร์เดี๋ยวตีบ่อยแล้วไม่อยากตีเดี๋ยวเขาเกลียดขี้หน้า <laughs> อ้าวนี่คุณ Zero เอ็กซ์ ดี เราต้องเจอกันหน่อยแล้ว <laughs> มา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  <laughs> อันนี้ก็เปิดไปในส่วนของหอมังกรนะครับอ่าเป็นเวลสิบห้าแล้วนะ โอเคครับ ก็จะลด damage แต่ว่าแค่ สามสิบห้า นะครับ เมื่อกี้อ่าถ้าเกิดเต็มก็จะเป็นลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันละกันเนาะ ปึ๊บปึ๊บ เอาริสาด้วยอ่ะแต่ว่าริสานี่ต้องต้องโหดแน่ๆเลย อ่า อ่าลิซ่าของคุณ Zero เอ็กซ์ ดี ก็จัดเข้าไปเจ็ดดาวเลยนะ โห สุดจริง แล้วก็ซันก็ไปห้าดาวนะครับผม อ่า แล้วก็อิจิโกะนะครับผม โอเคครับผม อ่า พาให้ออกออกช่องออกช่อง <laughs> ไม่ได้มีอะไรกันส่วนตัวนะ พาออกช่องนะครับผม อ่า เดี๋ยวขอ refresh ก่อนละกันเนาะ อ่า คุณ อ่า ไฟรุสนะครับ ใช่ไหม ผมอ่านผิด ไฟ ไฟรู <laughs> ไฟรูซี่ <laughs> อ่า อ่านผิดขออภัยนะครับผม อ่า จัดเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่าคุณเซอร์ตีทุกวันแล้วเดี๋ยวเขาจะเกลียดขี้หน้าผม <laughs> อ่า นี่ก็เป็นหอมังกรนะครับผม โอ้ ส่วนมากเซิร์ฟผมเล่นหอมังกรกันซะส่วนใหญ่เลยเนาะ อ่า ของผมนี่ก็จะเป็นหอ อ่า มังกรนะครับ ยี่สิบ นะครับ หอเสือนี่สิบเจ็ด อ๋อ สิบเจ็ด แล้วนะครับผม แล้วก็หอหงส์เนี่ยของผมยังเป็น ยี่สิบ แล้วนะครับ ส่วนหอเต่าเนี่ยของผมก็เป็น ยี่สิบ แล้วนะ ตอนนี้คืออัดแต่หอเสืออย่างเดียวนะครับ ผมเหลืออีกสามเวลนะครับ ก็จะครบ ยี่สิบ ไป เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า อ่า สามหอกับหอเดียวเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ อ่า ไม่ได้ใส่เติมหนักผมแนะนำอัดหอเต่าไว้เลยนะ หอเต่ากับหอหงส์นะครับผม เต่าเนี่ยไว้เล่น arena ได้ ส่วนหอหงส์เนี่ยเอาไว้เล่นในส่วนของไต่หอนะครับ เพราะว่า fury ของ อ่า หอหงส์เนี่ยมันออกแล้วจะออก fury แล้วมันเพิ่ม เพิ่ม fury ให้นะครับผม ก็ อ่า ก็อย่างพวกสายสาย speed เนี่ยเขาก็จะไปทางมังกรกับทางเสือนะครับผม อ่า เราจะได้ จะได้รู้เวลาอัพ อัพหอเบื้องต้นนะครับผม อ่า ถ้าเกิดเราไม่ใช่สายเติมหนักเนี่ย เราไปสายเต่าก่อนเลยนะครับผม เต่ากับพอเต่าเต็มปุ๊บค่อยมาหงนะครับผม อ่า ประมาณนี้แล้วกันเนาะ อ่า วันนี้ผมก็จะตีแค่ห้าครั้งพอนะครับ เพราะเดี๋ยว อ่า ประมาณวันที่สามนะครับ มันจะมีให้ตี arena สิบครั้งนะครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้ถ้าเกิดซื้อไปก็ถ้าเกิดสายฟรีผมก็แนะนำให้เติมแค่วันละร้อยก็พอนะครับผม แต่ผมจะใช้วันประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับเพราะว่า เราใช้หยกไปนะครับมันก็จะมาได้คืนจากตรงนี้นะ ที่กิจกรรมใช้หยกนะครับซึ่งของผมเนี่ย ในส่วนของเซิร์ฟเซิร์ฟนอกนะครับก็จะเป็นประมาณสามร้อยหยกตรงนี้นะครับก็จะแนะนำให้ใช้ ทุกวันนะครับถ้าว่าเราใช้หยกไปประมาณสองร้อย กว่าๆนะครับผมก็จะได้หยกคืนมาประมาณห้าร้อยแปดสิบนะครับ ที่ซื้อไปก็จะซื้อพวกนี้ครับซื้อ ตั๋ว arena นะครับแล้วก็พวกข้าวปั้นอะไรประมาณนี้ไม่งั้นไอดีเราก็จะ ช้านะครับไม่โตนะครับแต่ถ้าเกิดใช้เยอะเนี่ยก็จะโตไวนะครับผม แต่ถ้าเกิดโตไวก็จะตันไวนะครับที่เวลเก้าสิบเก้าก็เลือกเอานะครับสำหรับ ผู้เล่นใหม่นะครับเพราะว่าเกมนี้ผู้เล่นใหม่ก็มาค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะว่าเซิร์ฟเนี่ยเปิดเปิดทุกอ่าทุกๆสัปดาห์หรือทุกเท่าไหร่นะผมจำไม่ได้แล้วนะครับผม อ่าโอเค อ่าวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมพาไปดูในส่วนของศึกเคมปาจินะครับแล้วก็ศึก arena นะครับ Red Comet พบปะประชาชน <laughs> เป็นครั้งที่สองนะครับผมอ่าก่อนจะจากกันไปนะครับผมก็จะมีในส่วนของโค้ดนะครับโค้ดใหม่นะครับวันนี้นะครับวันเกิดของเฮียหมานะครับก็ใส่เข้าไปเลยนะครับผมก็จะเป็นศูนย์อ้าวแปดนะครับอ้าวมาจอคอเลย <laughs> อายจงอ่าศูนย์แปดสองสามนะครับแล้วก็ซาจินนะครับ เจ ไอ เอ็น นะครับอ่าซาจินนะครับผมอ่ามาดูโค้ด ว่าจะได้อะไรนะครับผม อ่าได้หีบเศษสารพัดมานะครับแล้วก็น้ำยาแล้วก็กล่องของขวัญคุณภาพสูงนะครับสูงรีบเลย <laughs> อ๋อใครที่อ่า ยังไม่ได้แลกอ่าของรางวัลนะครับก็กดอ่าได้ตามนี้เลยนะครับแล้วถ้าเกิดอ่าใครที่ไม่อยากรอตอนเย็นๆดึกๆอย่างนี้นะครับเพราะผมลงคลิปช่วงดึกนะครับก็ไปดูได้ที่เพจ Red Comet นะครับเพราะผมจะโพสต์อ่าที่เพจ Red Comet อ่าเป็นที่แรกก่อนนะครับอ่าใครที่ไม่อยากรอนะครับก็ไปดูที่หน้าเพจได้เลยนะครับเวลาอัปเดตก็จะแล้วแต่อารมณ์ของผมนะครับผม <laughs> เพราะว่าเป็นเวลาไม่ค่อยไม่เหมือนชาวบ้านนะครับทำงานกลางค่ำกลางคืนทำงานเป็นกะนะครับผมอ่ากะว่าจะทำกะกะว่าจะไม่ทำ <laughs> โอเคครับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมอ่าใครมาถึงตรงนี้แล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับช่อง Red Comet ให้หน่อยนะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจกับผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมอ่าถ้าเกิดไม่มีคอมเมนต์ก็ผมก็ไม่รู้จะคุยกับใครเหมือนกัน <laughs> โอเคครับมาถึงตรงนี้แล้วก็กดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าเกิดคิดจะเติมเกมนะครับในราคาที่ถูกแล้วก็ปลอดภัยนะครับแล้วก็สะดวกนะแนะนำร้าน Stella Gold Plus นะครับผมราคาถูกสะดวกปลอดภัยนะครับได้รับการจดทะเบียนร้านค้าถูกต้องแล้วแน่นอนนะครับปลอดภัยแล้วก็ถ้าเกิดใครไม่รู้จะติดต่อกับร้านยังไงก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ไปได้เลยนะครับผมจะอ่าลิงก์ตรงไปหาแอดมินนะครับแล้วก็คุยกับแอดมินได้เลยนะครับผมหลังจากที่จบดีลนะครับลองจับเวลาดูนะครับว่าใช้เวลาไปเท่าไหร่นะครับแล้วคุณจะตกใจนะครับผมว่าใช้เวลาไวมากจริงๆนะครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ